มันเชี่ยอะไรวะไอ้เธม
เฮ้ย พี่จุนพี่
ทำอะไรวะ
เฮ้ยไม่ต้องเลย
แยกให้หมดเลย แล้วมึงเป็นเชี่ยอะไรแทนที่จะจบกันไปดี
มึงน่ะหักเป็นไรฮะ
ๆพวกกูเหรอ
เฮ้ยพี่ดีแลน
กูเหรอ
พี่ดีแลน
มึงนั่นแหละเป็นเชี่ยอะไร
โอ้ย หยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้
โอ้ใจเย็น
เป็นอะไรของพวกแกวะเนี่ย เธมลุกขึ้นมา พวกแกเนี่ยนะสร้างปัญหากันไม่รู้จักจบจากสิ้น ไป เข้าห้องซ้อมไปได้ละหมิงเต้พาน้องเข้าไป
มึงเลิกทำอะไรบ้าๆแล้วกลับไปเกาหลีได้ละ
ดีแลน
เธม คุณเบมิกาเรียกพบไป
เธอรู้ไหม ว่าการที่เธอไม่ไปเนี่ยมันทำให้เสียหายขนาดไหน
แค่เรียนภาษาเอง ผมเรียนจากที่นี่ก็ได้ไม่ใช่หรอ คุยกับทางนั้นให้หน่อยดิ ว่าผมไม่อยากจะซ้อมคอนอยู่ ให้เวลาผมหน่อย
พี่รู้นะ ว่าเธอกำลังพยายามจะทำอะไร แต่ว่ามันเสียเปล่า ก็ได้ ถ้าเธอต้องการเวลาพี่ก็จะให้ แต่เธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้ซ้อมกับวง
ฮะ แต่
และก็เอาเวลาที่พี่ให้เนี่ยไปคิดให้มันเต็มที่ว่าอะไรที่มันดีสำหรับเธอ และระหว่างเนี้ย ถ้าไม่มีคำสั่งเรียกห้ามเข้าตึก มิก ให้คนพาเทมไปส่งที่บ้าน แล้วก็ออกแถลงการจากค่ายนะว่าเทมป่วยต้องรักษาตัวแล้วก็แคนเซิลงานทั้งหมดแบบไม่มีกำหนด ไปได้ละ
ขอบคุณครับ
ที่มิกให้พี่ไปส่งอ่ะ เขาบอกว่าเวลาเนี้ยติด ไม่ชอบอยู่บนถนนนานๆเสียเวลาทำงาน ไปไหนดี
อืม
ขอโทษนะที่ทำให้ยุ่งยากอะ เป็นเพราะพี่ใช่ไหม แกเลยลำบากแบบนี้
พี่ที่ไหน ผมเองทั้งหมดนั่นแหละ ผมนะหาก ที่ทำให้พี่ลำบากอะ